ในคลองไหนเนี่ยไม่มีน้ำเราเรียกว่าคลองไหม ไม่ได้เรียกที่ไหนที่นั่นไม่มีน้ำปลามันอยู่ได้ไหม ไม่ได้ ที่ไหนไม่มีความคิดโลภโกรธหลงมันอยู่ได้ไหม ที่ไหนไม่มีความคิดมีกิเลสเกิดได้ไหม ไม่ได้เพราะนั้นคุณไม่ต้องไปจัดการกับโลภโกรธหลงให้เสียเวลาคุณมาจัดการกับใคร จัดการกับความคิดเรื่องเดียว ใช่ไหม จัดการมาให้ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณหยุดคิดนะแต่คุณจัดการมัน จัดการอย่างไรถ้ามันคิดไม่จำเป็นคิดไม่เป็นเรื่องคิดไร้สาระ ทำไง เอามันออกไป อันนั้นมันคิดเรื่องดีคิดมีสาระคิดแล้วเป็นประโยชน์ทำมันให้ได้ ใช่ไหมนี่เรียกว่าจัดการ
คิดมาก
คิดมากแสดงมีสาระไร้สาระ
ก็มีทั้งสาระและไม่มีสาระ
เราจะเลือกเอาอันไหน
เอาที่มีสาระครับ
เราเลือกเป็นหรือเปล่า ไม่เป็นปนกันมั่วเลย เพราะอะไรเพราะยังจัดการไม่เป็นนี่ จัดการไม่เป็นไม้นี่นะถ้ามันอยู่ตามป่าถ้าเราไม่จัดการมันจะเป็นบ้านได้ไหม ไม่ได้มันก็เละเคคาถูกเผาถูกผุถูกทิ้งไปใช่ไหมแต่พอเราไปจัดการมันไปเป็นแผ่นดินเนี่ยถ้าเราไม่จัดการมันจะเป็นบ้านได้ไหม ให้บ้านเราได้ไหมไม่ได้มันก็เป็นดินเหมือนเดิมนั่นแหละพอจัดการปั๊บมันกลายมาเป็นอิฐเป็นบ้านใช่ไหม ชั้นใดก็ชั้นนั้นความคิดเหมือนกันมันเข้ามาแต่ละครั้งอิเลเคขะไปหมดแต่เราต้องจัดการ วิธีจัดการมันก็คือวิชาวิปัสสนา นี่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องวิปัสสนานะก่อนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยไม่มีคำว่าวิปัสสนามาก่อนมีแต่คำว่าสมถะมีแต่คำว่าฌานมีแต่คำว่า สงบแต่ว่าไม่มีวิธีจัดการกับจิตเพราะฉะนั้นใครจะเข้าสงบไปกี่ชั้นกี่เชิงได้ฤทธิ์เดชปาฏิหาริย์อลังการขนาดไหนก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะมันไปลดโลภโกรธหลงไม่ได้ นะ ดังนั้นพระไหนที่มีอิทธิปาฏิหาริย์หลากหลายมากมายอัศจรรย์คุณอย่าไป สนใจเลยไม่มีประโยชน์เพราะมันมาลบกิเลสไม่ได้ แต่มันมีประโยชน์ตรงที่หาเงินได้เท่านั้นแหละหลอกคนได้เท่านั้นแหละใช่ไหมถ้าหลอกคนโง่ๆได้แล้วคนฉลาดก็หลอกเขาไม่ได้อีกดังนั้นในวิธีการของพ่อเทียนนั้นเป็นวิธีการเพื่อที่จัดการเรื่องความคิดให้ได้เพราะความคิดมันเป็นสมบัติเหมือนกับดินเหมือนกับดินน้ำลมไฟทั่วไปเนี่ยบ้านหลังนี้มาจากธาตุดินทั้งหมดอ่ะแต่ธาตุดินทั้งหมดก็อยู่นั่นคุณเหยียบมันทุกวันอ่ะมันเป็นบ้านให้เราเป็นหลังได้ไหมไม่ได้จนกว่าเราจะรู้วิธีจัดการคุณเอาดินมาทำบ้านได้ทั้งหลังเลยส่วนไหนจะเป็นอิฐส่วนไหนจะเป็นปูนส่วนไหนจะเป็นไม้ ก็จัดการมันได้นะ